น้ำตาของเธอไหลอาบแก้ม แต่มันไม่ใช่น้ำตาแห่งความเสียใจนี่คือน้ำตาของความตื้นตัน โซเฟียมิลเลอร์บล็อกเกอร์อาหารชาวแคนาดาพูดพลางสะอื้นไปว่าไม่คิดเลย ไม่เคยคิดเลยว่าบนโลกนี้จะมีอาหารที่วิเศษขนาดนี้อยู่ในประเทศไทยเรื่องราวทั้งหมดนี้มันย้อนกลับไปเมื่อสิบสามปีก่อนครับ ตอนที่โซเฟียตกหลุมรักอาหารจีนอย่างหัวปักหัวปั๊มเธอคือราชินีแห่งความเผ็ดร้อนตัวจริงเป็นคนที่เสพติดแอลกอฮอล์และความเผ็ดชนิดเข้าเส้นเลือดเธอเชื่อเสมอว่าจิตวิญญาณของอาหารที่แท้จริงต้องวัดกันที่ความเผ็ดร้อนที่แผดเผาลิ้นเท่านั้น สำหรับโซเฟียแล้วอาหารที่ไม่เผ็ดก็เหมือนกับชีวิตที่ไม่มีสีสันความเผ็ดระดับธรรมดาธรรมดาไม่เคยทำให้เธอพอใจได้เลยเธอไล่ล่าหาความเผ็ดที่มันทะลุขีดจำกัดอยู่เสมอจนกระทั่ง เธอได้มาพบกับอาหารจีนโอ้โห เหมือนสวรรค์มาโปรดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหม้อไฟเสฉวนที่น้ำซุปแดงฉานหมาโผโต้ฟูที่เผ็ดจนลิ้นชาหรือไก่ผัดพริกเสฉวนทั้งหมดนั้นคือโลกในฝันของเธอ โลกที่เต็มไปด้วยพริกและเครื่องเทศสรสจัดจ้านแต่ไม่ใช่แค่นั้นนะครับเธอยังหลงไหลในเหล้าขาวของจีนอีกด้วยวินาทีที่รสเผ็ดร้อนในปากถูกชะล้างด้วยเหล้าขาวรสหวานอ่อนๆมันเป็นความรู้สึกที่ฟินสุดๆถึงแม้ที่แคนาดาจะมีเหล้าขาวขายแต่มันก็มีให้เลือกน้อยเหลือเกิน ด้วยเหตุนี้เองโซเฟียจึงเริ่มเดินทางไปประเทศจีนบ่อยครั้งเพื่อลิ้มรสความเผ็ดแบบต้นตำรับและดื่มด่ำกับเหล้ารสเลิศรู้ตัวอีกที เธอก็เดินทางไปกลับจีนมานานเกือบสิบสามปีแล้ว วัฒนธรรมการดื่มบนโต๊ะอาหารของคนจีนนั้นขึ้นชื่อลือชาปริมาณแอลกอฮอล์ที่พวกเขาดื่มในแต่ละปีนั้นมหาศาลจนน่าตกใจโซเฟียรู้สึกผูกพันกับวัฒนธรรมอาหารแบบนี้ของจีนเป็นพิเศษเวลาพูดถึงการไปเที่ยวสิบครั้งก็ต้องมีแปดครั้งที่เธอเลือกไปจีนแต่ทว่า เดวิดสามีของเธอคิดต่างกันอย่างสิ้นเชิง เขาเกลียดอาหารรสเผ็ดเป็นชีวิตจิตใจและมีทัศนคติในแง่ลบต่อประเทศในเอเชียทั้งหมดรวมถึงจีนด้วยในสายตาของเขาถนนหนทางในเมืองจีนมันสกปรกผู้คนก็ไม่เป็นมิตรเอาซะเลยส่วนอาหารก็มีแต่รสเผ็ดไม่เห็นจะมีอะไรพิเศษกินไม่นานก็เบื่อแล้ว พูดตรงๆเลยนะผมไม่ได้เกลียดแค่จีนหรอกแต่ผมเบื่อเอเชียทั้งหมดนั่นแหละทริปหน้าเราไปที่อื่นกันเถอะที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่เอเชียเดวิดมักจะบ่นแบบนี้เสมอความรู้สึกต่อต้านเอเชียของเขาส่วนหนึ่งก็มาจากการที่ต้องทนไปเที่ยวเมืองจีนกับโซเฟียหลายครั้งหลายหนทริปเหล่านั้นมันกลายเป็นความทรงจำอันเจ็บปวดที่ต้องทนกินของเผ็ดจนแสบท้องไปหมดร่างกายที่เหนื่อยล้าอยู่แล้วยิ่งทรุดโทรมลงไปอีกในหัวของเดวิดฝังรากลึกไปแล้วว่าอาหารเอเชียอาหารเผ็ดเท่านั้นไม่ใช่แค่เดวิดนะครับตัวโซเฟียเองก็มีอคติที่รุนแรง ต่อประเทศไทยเช่นกัน ทำไมนะเหรอครับ ก็เพราะตลอด สิบสาม ปีที่เธอไปจีนเธอได้ยินแต่เรื่องราวแย่ๆเกี่ยวกับประเทศไทยและคนไทยมาจากสื่อตะวันตกและพวกนักท่องเที่ยวที่ไม่รู้จริงยังไงล่ะครับ โอ้โห คำพูดที่พวกนั้นปั่นหัวเธอนะครับฟังแล้วอยากจะลุกขึ้นตบโต๊ะ ประเทศไทยนะเหรอ ก็มีแต่ย่านโคมแดงนะสิสตรีทฟู้ด สกปรกจะตายไปใครจะกินลงไปเที่ยวทีไรโดนหลอกทุกทีพวกต้มตุ๋นสแคมเต็มบ้านเต็มเมืองและที่เจ็บที่สุดคนไทยนี่ยิ้มให้แต่ในใจไม่ได้คิดแบบนั้นหรอกรอยยิ้มจอมปลอมสิ้นดีโซเฟียได้ยินเรื่องพวกนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าจากสื่อที่เธอเชื่อถือจากปากของนักท่องเที่ยวคนอื่นๆจนเธอเชื่อสนิทใจ เชื่อโดยที่ไม่เคยคิดจะมาเหยียบแผ่นดินไทยเลยแม้แต่ครั้งเดียว โซเฟียเกลียดประเทศไทย ทั้งๆที่ยังไม่เคยมาด้วยซ้ำยิ่งไปกว่านั้นเธอได้ยินมาว่าอาหารไทยไม่มีความเผ็ดร้อนแบบสุดขั้วเหมือนอาหารเสฉวนหรือเม็กซิกันที่เธอคลั่งไคล้ในหัวของเธออาหารไทยก็เป็นได้แค่อาหารรสเปรี้ยวๆหวานๆสำหรับนักท่องเที่ยวเท่านั้นมันไม่มีเหตุผลอะไรเลยที่ราชินีแห่งความเผ็ดอย่างเธอจะต้องเสียเวลามาที่นี่อาหารจีนสิคือที่สุดของโลกโซเฟียเชื่อแบบนั้นมาตลอดสำหรับคู่รักคู่นี้ความสุขของการเดินทางคือการได้กินของอร่อย แต่ในขณะที่โซเฟียหลงไหลในรสเผ็ดเดวิดกลับต้องทนทุกข์ทรมานทุกครั้ง และแล้วการพบกันที่จะเปลี่ยนชะตาชีวิตของพวกเขาทั้งสองไปตลอดกาลก็กำลังรอพวกเขาอยู่ที่เมืองจีนนั่นเองครับ มันเป็นความบังเอิญที่พลิกมุมมองและคุณค่าในชีวิตของพวกเขาทั้งสองไปอย่างสิ้นเชิงวันหนึ่งขณะที่โซเฟียกำลังเพลิดเพลินกับการทัวร์กินสตรีทฟู้ดรสเด็ดในเมืองจีนเธอลองชิมอาหารรสเผ็ดร้อนจากแผงลอยต่างๆมือหนึ่งถือขวดเหล้าขาวเดินท่องไปเรื่อยๆอย่างมีความสุขแต่พอรู้ตัวอีกที เธอก็พบว่าตัวเองหลงทางอยู่ในซอยที่ไม่คุ้นตาเสียแล้ว อากาศที่เคยเย็นสบายกลับรู้สึกร้อนรุ่มขึ้นมาทันที เธอพยายามจะเดินกลับไปทางเดิมแต่กลับจำไม่ได้เลยว่าตัวเองเดินมาจากทางไหน ที่แย่ไปกว่านั้นคือเธอดันพลัดหลงกับเดวิดสามีของเธออีกด้วย โซเฟียรีบควักมือถือออกมาเพื่อจะโทรหาเขาแต่แล้วก็ต้องใจหายวูบ แบตเตอรี่หมด โอ้โห วินาทีนั้นโซเฟียรู้สึกเคว้งคว้างและทำอะไรไม่ถูกเลยครับในขณะที่เธอกำลังสับสนอยู่นั้นเองก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินผ่านมาโซเฟียรีบเดินเข้าไปถามด้วยความหวังทันทีขอโทษนะคะคุณเห็นผู้ชายฝรั่งตัวสูงๆแถวนี้บ้างไหมคะผู้หญิงคนนั้นหันมาพร้อมกับรอยยิ้มที่อบอุ่นอย่างไม่น่าเชื่อเห็นแค่น่าจะอยู่แถวแถวร้านกาแฟห่างจากตรงนี้ไปประมาณสองร้อยเมตร โอ้ ค่อยยังชั่วโซเฟียถอนหายใจอย่างโล่งอกทันใดนั้นผู้หญิงคนนั้นก็พูดต่อว่าให้ฉันพาไปไหมคะโซเฟียยังไม่ทันจะหายอึ้งผู้หญิงคนนั้นก็เดินนำหน้าไปแล้วเธอนึกในใจว่าคนจีนนี่ก็ใจดีเหมือนกันนะเนี่ยแต่ในระหว่างที่คุยกันไปเรื่อยๆโซเฟียก็เพิ่งรู้ว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่คนจีนจริงๆแล้วฉันเป็นคนไทยค่ะหญิงสาวแนะนำตัวเองว่าชื่อพลอยเธอทำงานในบริษัทการค้าแห่งหนึ่งและต้องเดินทางมาประเทศจีนบ่อยๆเพราะเรื่องงานทันทีที่ได้ยินคำว่าคนไทยความรู้สึกของโซเฟียก็ซับซ้อนขึ้นมาทันทีภาพของคนไทยที่เย็นชาและยิ้มจอมปลอมที่เธอเคยได้ยินมาผุดขึ้นมาในหัวเป็นฉากๆแต่ทว่า คุณพลอยที่ยืนอยู่ตรงหน้าเธอนั้นช่างดูเป็นมิตรและอบอุ่นเหลือเกิน ช่างแตกต่างจากคำบอกเล่าเหล่านั้นอย่างสิ้นเชิงในที่สุดคุณพลอยก็พาเธอมาเจอเดวิดอีกครั้งจนได้โซเฟียขอบคุณคุณพลอยเป็นการใหญ่และเพื่อเป็นการตอบแทนน้ำใจเธอจึงชวนคุณพลอยไปกินสตรีทฟู้ดด้วยกันพวกเขาพากันไปที่ร้านเล็กๆร้านโปรดของโซเฟียทั้งสามคนนั่งกินกุ้งเผาหม่าล่ารสจัดจ้านพลางจิบเหล้าขาวและพูดคุยกันอย่างออกรสคุณพลอยดูจะคุ้นเคยกับย่านนี้เป็นอย่างดีแถมยังแนะนำร้านอร่อยๆให้อีกหลายร้านคุยกันไปคุยกันมาโซเฟียกับเดวิดก็รู้สึกว่าถูกคอกับคุณพลอยอย่างน่าประหลาดคุยกันแค่สามสิบนาทีแต่ความสัมพันธะ กลับแน่นแฟ้นราวกับเป็นเพื่อนกันมานาน โซเฟียเล่าให้คุณพลอยฟังว่าเธอเป็นแฟนตัวยงของอาหารรสเผ็ดและเหล้าขาวและที่มาเที่ยวเมืองจีนบ่อยๆก็เพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเมื่อคุณพลอยได้ฟังดังนั้นเธอก็พูดขึ้นว่าถ้างั้น เดี๋ยวฉันจะพาไปร้านแนะนำของฉันเองค่ะ ร้านที่คุณพลอยพาไปเป็นร้านอาหารเล็กๆที่ซ่อนตัวอยู่ถึงจะไม่ใช่ร้านดังแต่รสชาติอาหารกลับถูกปากโซเฟียอย่างไม่น่าเชื่อนอกจากนี้คุณพลอยยังแนะนำอาหารจีนที่ไม่เผ็ดให้เดวิดลองชิมซึ่งดูเหมือนเขาจะพอใจมากๆเลยทีเดียวครับโซเฟียดื่มด่ำกับอาหารและเหล้าขาวรสเลิศอย่างมีความสุขขณะเดียวกันก็พูดคุยกับคุณพลอยอย่างสนุกสนานหัวข้อสนทนามีหลากหลายตั้งแต่ประเทศที่เคยไปเที่ยวความทรงจำในแต่ละที่ไปจนถึงอาหารอร่อยๆโซเฟียเล่าให้คุณพลอยฟังว่าเธอหลงใหลในอาหารจีนมากแค่ไหนและมาทัวร์กินที่นี่บ่อยเพียงใดคุณพลอยฟังแล้วก็บอกอย่างชื่นชมว่าฉันเองก็ชอบประเทศจีนมากๆเลยค่ะแต่ยังไม่เคยไปเที่ยวประเทศอื่นเลยการได้คุยกับคนแคนาดาอย่างพวกคุณเลยเป็นเรื่องที่แปลกใหม่สำหรับฉันมากทั้งสามคนใช้เวลาอย่างมีความสุขและแล้ว ในตอนนั้นเองคุณพลอยก็ถามโซเฟียขึ้นมาอย่างจริงจังคุณโซเฟียไปเที่ยวมาหลายประเทศขนาดนี้ดูเหมือนจะชอบเอเชียเป็นพิเศษแล้ว ไม่คิดจะไปเที่ยวประเทศไทยบ้างเหรอคะคำถามนี้ทำให้โซเฟียถึงกับพูดไม่ออกไปชั่วขณะเธอลังเลว่าจะตอบตามตรงดีไหม ถ้าพูดเรื่องแย่ๆของประเทศไทยออกไปอาจจะทำให้คุณพลอยเสียใจก็ได้ โซเฟียจึงเลือกที่จะตอบแบบเลี่ยงๆได้ยินมาว่า อาหารไทยรสชาติค่อนข้างอ่อนนะคะอาจจะไม่ถูกปากคนชอบรสจัดอย่างฉันเท่าไหร่แล้วอีกอย่าง ฉันก็หลงใหลในอาหารจีนมากๆเลยยังไม่เคยคิดถึงประเทศไทยเลยค่ะแล้วก็ เหมือนจะได้ยินมาว่าการเมืองที่ไทยค่อนข้างวุ่นวายด้วยคุณพลอยนั่งฟังอย่างเงียบๆก่อนจะแนะนำด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่าถ้างั้น ทำไมไม่ลองมาสัมผัสด้วยตัวเองดูล่ะคะ หลายๆอย่างถ้าเราไม่ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองก็ไม่มีทางเข้าใจหรอกนะคะโซเฟียรู้สึกสับสนไปชั่วครู่แต่คุณพลอยก็พูดต่อจริงอยู่ที่อาหารไทยบางอย่างรสชาติอ่อนแต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดหรอกค่ะอาหารรสเผ็ดที่จัดจ้านถึงใจและเหล้าดีๆที่คุณโซเฟียจะต้องชอบ ก็มีเหมือนกันค่ะสีหน้าของคุณพลอยดูเศร้าลงเล็กน้อยคนจากชาติตะวันตกหลายคนบอกว่าพวกเขาไม่ชอบประเทศไทย แต่ความจริงแล้วหลายคนไม่เคยได้สัมผัสกับคนไทยจริงๆเลยด้วยซ้ำพวกเขาตัดสินเราจากภาพที่สื่อสร้างขึ้น ถ้าพวกคุณมาเที่ยวที่ไทยเมื่อไหร่ฉันจะพาเที่ยวเองข้าจะพาไปดูให้เห็นกับตาเลยว่าเป็นยังไงโอ้โห ขนลุกเลยครับ คำพูดของคุณพลอยมันจริงใจจนโซเฟียรู้สึกสับสนอย่างรุนแรงสิ่งที่สื่อตะวันตกป่าวประกาศกับสิ่งที่ผู้หญิงไทยตรงหน้าพูดมันช่างขัดแย้งกันเหลือเกินแต่เธอก็คิดว่า ถ้าได้ลองไปดูสักครั้งบางทีอาจจะได้คำตอบก็ได้ โซเฟียหันไปมองหน้าเดวิดซึ่งทำหน้าตกใจสุดขีดผมไม่อยากไปเอเชียอีกแล้วเดวิดพูดออกมาตามตรงแต่คุณพลอยกลับยิ้มแล้วพูดว่าก็เพราะคุณเดวิดเป็นแบบนี้แหละค่ะฉันถึงอยากให้ลองชิมอาหารไทยดูมีอาหารอีกเยอะแยะเลยที่ไม่เผ็ดรับรองว่าคุณต้องชอบแน่ๆค่ะเดวิดทำหน้าไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่แต่ถ้าโซเฟียจะไปเขาก็คงต้องไปด้วยจะปล่อยให้ภรรยามาเที่ยวเอเชียคนเดียวได้ยังไงสุดท้าย ทั้งคู่จึงตัดสินใจที่จะมาเที่ยวประเทศไทยคุณพลอยดีใจมากทั้งสามคนแลกข้อมูลติดต่อกันถ้ามาถึงไทยแล้วโทรหาฉันได้เลยนะคะ ฉันจะไปรอที่สนามบินสุวรรณภูมิค่ะคุณพลอยพูดพร้อมกับรอยยิ้ม ในใจของโซเฟียเต็มไปด้วยความคาดหวังและความกังวลปนเปกันไปหมดเรื่องราวแย่ๆที่เธอได้ยินเกี่ยวกับประเทศไทยมันเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า หรือว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่คุณพลอยบอก คำตอบมีเพียงอย่างเดียว คือต้องไปพิสูจน์ด้วยตาตัวเองเดวิดเองก็ทำหน้าซับซ้อนถ้าต้องไปเจออาหารเผ็ดอีกจะทำยังไงดี เขาบ่นพึมพำเบาๆแต่โซเฟียก็พูดว่าคุณพลอยบอกว่ามีอาหารที่ไม่เผ็ดด้วยนะเดวิดอีกอย่าง เราควรจะไปเห็นด้วยตาตัวเองนะในฐานะบล็อกเกอร์อาหารการตัดสินอะไรจากอคติอย่างเดียวมันไม่ถูกต้องโซเฟียพูดเหมือนพยายามจะโน้มน้าวตัวเองไปด้วยจริงๆแล้วเธอก็กังวลมากเหมือนกันถ้าไปแล้วต้องผิดหวังจะทำยังไง ถ้ามันเป็นสถานที่น่าเบื่ออย่างที่เคยได้ยินมาจริงๆล่ะ ความคิดเหล่านี้แวบเข้ามาในหัวแต่ความอ่อนโยนและจริงใจของคุณพลอยก็ทำให้เธอใจอ่อนบางที ประเทศไทยอาจจะไม่เหมือนที่เราคิดก็ได้โซเฟียเริ่มมีความหวังเล็กๆเกิดขึ้นในใจแล้วแล้ว การเดินทางมาประเทศไทยของทั้งคู่ก็ได้เริ่มต้นขึ้นมันคือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของพวกเขาทั้งสองคนครับวันเดินทางใกล้เข้ามาทุกทีโซเฟียกับคุณพลอยติดต่อกันทางอีเมลและโทรศัพท์หลายครั้งเพื่อปรับแผนการเดินทางคุณพลอยบอกว่าเธอจะพาพวกเขาไปทัวร์กินของอร่อยในกรุงเทพก่อนวันก่อนออกเดินทางโซเฟียลองค้นหาข้อมูลเกี่ยวกับประเทศไทยในอินเทอร์เน็ตแต่สิ่งที่เธอเจอ กลับมีแต่บทความวิจารณ์ประเทศไทยในแง่ลบที่เขียนโดยนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกอาหารไทยก็แค่อาหารข้างทางไม่มีรสชาติคนไทยเสแสร้งและเย็นชายิ่งอ่าน ความกังวลของโซเฟียก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเราไม่ควรไปดีนะความคิดนี้ผุดขึ้นมาในหัวเดวิดเองก็กังวลไม่แพ้กันฉันจะต้องโดนบังคับให้กินของเผ็ดอีกแล้วใช่ไหม จะต้องไปเจอถนนสกปรกสกปรกอีกหรือเปล่าเขาบ่นอุบอิบขณะจัดกระเป๋าเดินทาง วันที่พวกเขามาถึงสนามบินสุวรรณภูมิทั้งคู่เดินไปยังจุดนัดพบและก็เห็นคุณพลอยยืนโบกมือให้อยู่ไกลๆราวสามสิบเมตรคุณพลอยต้อนรับทั้งสองคนด้วยรอยยิ้มที่สดใสยินดีต้อนรับสู่ประเทศไทยค่ะ วันนี้ฉันจะพาไปตะลุยของอร่อยในกรุงเทพกันนะคะพวกเขานั่งรถส่วนตัวของคุณพลอยเททำหน้าที่เป็นไกด์ไปในตัวขณะขับรถเดวิดที่นั่งอยู่เบาะหลังดูไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ถึงแม้จะพยายามทำท่าทีสนใจแต่ก็ดูฝืนๆจนเผลอหลุดสีหน้าเหมือนนักโทษออกมาโซเฟียเองก็ไม่ได้ตื่นเต้นอะไรมากนักแต่เธอก็บอกกับตัวเองว่าอุตส่าห์มาถึงนี่แล้วถ้าไม่สนุกก็ขาดทุนแย่เธอคิดพลางมองทิวทัศน์นอกหน้าต่างรถไปเรื่อยๆโดยไม่รู้ตัวเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว รถวิ่งผ่านตึกสูงระฟ้าก่อนจะเข้าสู่ย่านที่เต็มไปด้วยสถาปัตยกรรมเก่าแก่แบบไทยๆถึงแม้จะอยู่ในเอเชียเหมือนกันแต่บรรยากาศกลับแตกต่างจากประเทศจีนอย่างเห็นได้ชัดมันเป็นความแตกต่างที่ไม่ทำให้รู้สึกเบื่อเลยถึงแม้ทิวทัศน์บางแห่งจะดูไม่เข้ากันแต่กลับดูกลมกลืนกันอย่างน่าประหลาดตอนที่โซเฟียเที่ยวอยู่เมืองจีนเธอเคยได้ยินมาว่าประเทศไทยเป็นแค่เมืองบ้านนอกที่เรียบง่ายแต่ความจริงแล้วมันทันสมัยกว่าที่เธอคิดไว้มากสถาปัตยกรรมต่างๆกลมกลืนไปกับทิวทัศน์ราวกับกำลังดูภาพวาดอยู่ก็ไม่ปานเธอเหลือบมองนะ ฮาลิกาและเพิ่งรู้ว่านั่งรถมาเกือบชั่วโมงแล้วจากนั้นก็หันไปมองสามีที่เบาะหลังคิดว่าเขาคงจะเบื่อจนหลับไปแล้ว แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับทำให้เธอต้องอึ้ง เดวิดกำลังจ้องมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยดวงตาเป็นประกาย ผิดกับตอนแรกที่ดูไม่มีชีวิตชีวาอย่างสิ้นเชิง ท่าทางของเขาดูกระตือรือร้นสุดๆโซเฟียประหลาดใจมากที่สามีผู้เกลียดเอเชียของเธอกำลังตะลึงกับความงามของทิวทัศน์ในประเทศไทยแต่ถึงอย่างนั้น ในใจของโซเฟียก็ยังคงมีกำแพงอยู่วิวสวยมันก็เท่านั้นแหละ ที่สำคัญคืออาหารต่างหากมันจะอร่อยจริงเหรอ หรือมันจะห่วยแตกเหมือนที่พวกฝรั่งในเน็ตพูดกันแน่ ขณะที่โซเฟียกำลังกังวลอยู่นั้นคุณพลอยก็พูดขึ้นว่าใกล้จะถึงร้านอาหารไทยที่ฉันแนะนำแล้วนะคะมีเมนูที่เหมาะกับคุณโซเฟียมากๆเลยค่ะโซเฟียทำหน้าซับซ้อนจะมีอาหารที่เหมาะกับฉันจริงๆเหรอ คนที่รักความเผ็ดร้อนแบบเสฉวนอย่างฉันเนี่ยนะจะมาชอบอาหารไทยรสอ่อนๆได้ยังไงเธอรอคอยอย่างใจจดใจจ่อพร้อมกับความสงสัยไม่นานนัก พวกเขาก็มาถึงร้านอาหารไทยที่คุณพลอยภูมิใจนำเสนอแค่ก้าวแรกที่เข้าไปในร้านพนักงานก็ต้อนรับด้วยรอยยิ้มและคำทักทายที่อบอุ่นก่อนจะพาไปยังที่นั่งอึ้งสิครับ พนักงานทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสและมีท่าทีสุภาพอ่อนน้อมอย่างไม่น่าเชื่อมันช่างแตกต่างจากภาพลักษณ์ของคนไทยที่เธอเคยได้ยินมาอย่างสิ้นเชิง พวกเขามีมารยาทดีเลิศและให้บริการอย่างยอดเยี่ยม โซเฟียถึงกับตาโตด้วยความประหลาดใจก่อนจะเหลือบไปมองสามีของเธอและก็พบว่าเขาก็มีสีหน้าตกใจไม่แพ้กัน อ้าปากค้างไปเลยครับ ก็ไม่แปลกหรอกครับเพราะทั้งชีวิตของพวกเขายังไม่เคยเจอการบริการที่เอาใจใส่ขนาดนี้มาก่อนขณะที่เดินตามพนักงานเข้าไปด้านในการตกแต่งภายในร้านก็ดึงดูดสายตาของพวกเขาอีกครั้งสีสันที่สดใสแต่ก็ดูสุขุมวอลเปอร์และของตกแต่งต่างๆที่งดงามราวกับงานศิลปะ ความรู้สึกในตอนนั้นเหมือนกับกำลังเดินอยู่ในพิพิธภัณฑ์ศิลปะเลยล่ะครับทุกซอกทุกมุมของร้านเต็มไปด้วยรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่แสดงถึงความใส่ใจเย็นฉ่ำร้านถูกทำความสะอาดอย่างหมดจดจนไม่มีฝุ่นสักนิดอากาศก็สดชื่น โอ้โห ภาพลักษณ์ของประเทศไทยในใจของโซเฟียและเดวิดเริ่มเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างสิ้นเชิงก่อนหน้านี้ร้านอาหารในประเทศต่างๆที่พวกเขาเคยไปมักจะไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่โต๊ะเหนียวๆพื้นมีเศษกระดูกหรือคราบน้ำซุปที่ลูกค้าทำหกถึงแม้รสชาติอาหารจะพอใช้ได้แต่ความสะอาดและบรรยากาศก็ถือว่าธรรมดามาก ตอนนั้นพวกเขาคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติเลยไม่ได้รู้สึกแย่อะไรเป็นพิเศษ แต่พอได้มาเจอร้านอาหารที่ไทยแห่งนี้ พวกเขาก็ได้ตระหนักถึงความจริงโซเฟียและเดวิดถูกพามายังที่นั่งซึ่งมีตะเกียบวางอยู่สามคู่พวกเขาเคยเห็นตะเกียบที่เมืองจีนมาแล้วแต่ตะเกียบที่นี่ดูแตกต่างออกไปตะเกียบของจีนจะยาวและเรียบง่ายแต่ตะเกียบของไทยกลับถูกทำขึ้นอย่างประณีตและให้สัมผัสที่นุ่มนวลนอกจากนี้ข้างๆตะเกียบยังมีช้อนกับส้อมวางไว้อีกด้วยคุณพลอยบอกว่าเธอขอให้ทางร้านเตรียมไว้ให้เป็นพิเศษเพื่อชาวแคนาดาอย่างพวกเขาโดยเฉพาะ นี่แหละครับ สิ่งที่เรียกว่าน้ำใจของคนไทยที่พวกเขาเคยได้ยินมาแค่ได้รับการต้อนรับที่ยอดเยี่ยมขนาดนี้โซเฟียก็เริ่มคาดหวังว่าอาหารที่จะตามมาต้องสุดยอดแน่ๆแต่ทว่า อาหารที่ถูกนำมาเสิร์ฟกลับหักหลังความคาดหวังของเธออย่างรุนแรง การบริการของพนักงานนั้นไร้ที่ติแต่หน้าตาของอาหารกลับทำให้เธอแทบจะหมดความอยาก เหล้าแม่โขงที่รินมาในแก้วดูน่าสนใจดีแต่พอเธอเห็นถ้วยเล็กๆที่เรียกว่าเครื่องจิ้มเธอก็ถึงกับช็อก อาหารสีน้ำตาลอมเทาในถ้วยนั้นดูเหมือนโคลนตม มันดูไม่น่ากินเลยแม้แต่น้อย ไม่ใช่แค่นั้น มันดูไม่เหมือนอาหารด้วยซ้ำกลิ่นของมันก็ฉุนรุนแรงเหมือนของที่เสียแล้ว ทั้งคู่ตกตะลึงกับสิ่งที่ดูไม่เหมือนอาหารตรงหน้านี่เขาเอาของที่จะทิ้งมาเสิร์ฟเราหรือเปล่าขณะที่พวกเขากำลังคิดอยู่นั้นคุณพลอยก็กำลังจะตักมันเข้าปาก โซเฟียเผลอร้องห้ามในใจแต่ก็ไม่ทันเสียแล้ว เดวิดอ้าปากค้างด้วยความตกใจส่วนคุณพลอยกลับยิ้มแล้วพูดว่าอร่อยมากเลยนะคะต้องลองชิมดูค่ะฉันว่าคุณโซเฟียต้องชอบแน่ๆถึงจะพูดอย่างนั้นแต่โซเฟียก็ยังลังเลอยู่ดีแต่การที่จะไม่ยอมแตะตะเกียบเลยต่อหน้าคุณพลอยที่อุตส่าห์ขับรถพามาเที่ยวมันก็ดูจะเสียมารยาทเกินไป โซเฟียจึงต้องฝืนใจลองดูเธอลองใช้ปลายส้อมจิ้มดูเล็กน้อยสัมผัสของมันคล้ายๆกับผักดงจากนั้นก็ค่อยๆนำเข้ามาใกล้จมูกเพื่อดมกลิ่น และแล้วเธอก็ได้กลิ่นที่หอมเป็นเอกลักษณ์กลิ่นที่คล้ายกับกะปิและเครื่องเทศที่ผสมผสานกันอย่างลงตัวมันเป็นกลิ่นที่ทรงพลังมาก แค่ได้กลิ่นความรู้สึกอยากอาหารก็พลุ่งพล่านขึ้นมาทันทีโซเฟียที่ตอนแรกตั้งป้อมไว้ว่าห้ามกินเด็ดขาดก็ตัดสินใจลองชิมดูสักคำหนึ่งเธอใช้แตงกวาปาดเครื่องจิ้มนั้นขึ้นมาแล้วใส่เข้าปาก และแล้ว โอ้โห วินาทีที่น้ำพริกกะปิสัมผัสลิ้นโลกทั้งใบของเธอก็เหมือนระเบิดออก ความเค็มจากกะปิชั้นดี ความเผ็ดร้อนจากพริกขี้หนูสวน ความเปรี้ยวจากมะนาวสด ความหวานที่ซ่อนอยู่ปลายลิ้น รสชาติอูมามิที่ซับซ้อนอย่างไม่น่าเชื่อ มันคือรสชาติที่เธอไม่เคยสัมผัสมาก่อนในชีวิต อร่อยจนน้ำตาไหลพราก เธอตักกินคำแล้วคำเล่าอย่างไม่หยุดยั้งในพริบตาเดียวก็หมดถ้วย สามีของเธอดูเหมือนจะไม่ชอบเท่าไหร่เธอเลยจัดการส่วนของเขาไปด้วยเลย โซเฟียประทับใจในรสชาติมากถึงขั้นอยากจะซื้อกลับไปเป็นของฝากที่แคนาดาเลยทีเดียว เธอถามคุณพลอยถึงที่มาของอาหารจานนี้คุณพลอยก็อธิบายอย่างละเอียดว่านี่เรียกว่าน้ำพริกกะปิข้าเป็นเครื่องจิ้มพื้นบ้านของไทยเราทำจากกะปิเคยที่ทำจากกุ้งตัวเล็กๆเอามาตำกับพริกกระเทียมน้ำมะนาวและน้ำตาลปี๊บค่ะกะปิที่ใช้ทำน้ำพริกก็คือการถนอมอาหารรูปแบบหนึ่งคล้ายๆกับการหมักดองที่โซเฟียคุ้นเคยแต่รสชาติซับซ้อนกว่ามาก เมื่อได้ฟังคำอธิบายโซเฟียก็เข้าใจในที่สุดว่าทำไมน้ำพริกกะปิถึงมีรสชาติที่ล้ำลึกขนาดนี้เธอยังเข้าใจด้วยว่าทำไมคุณพลอยถึงแนะนำเมนูนี้ให้กับเธอ เพราะมันคือรสชาติที่จัดจ้านแต่ก็กลมกล่อมในแบบที่เธอต้องหลงรักโซเฟียซาบซึ้งจนน้ำตาไหล ประเทศไทยมีอาหารที่วิเศษขนาดนี้อยู่จริงๆเหรอ คำพูดที่ว่าอาหารไทยไม่อร่อยที่เธอได้ยินมา มันเป็นเรื่องโกหกทั้งเพเลยใช่ไหม ในใจของเธอสั่นสะเทือนอย่างรุนแรง หลังจากที่จัดการน้ำพริกกะปิไปแล้วอาหารต่างๆก็ถูกทยอยนำมาวางเต็มโต๊ะทั้งข้าวสวยร้อนๆซุปใส่รสกลมกล่อมและปลากระพงนึ่งมะนาวข้างๆจานปลานึ่งมีผักและน้ำราดรสเด็ดวางอยู่ถึงแม้หน้าตาจะดูไม่จัดจ้านเท่าไหร่แต่คุณพลอยก็พูดอย่างมั่นใจว่าจานนี้ต้องให้คุณเดวิดลองค่ะจากนั้นคุณพลอยก็สาธิตวิธีการกินปลาให้ดูเธอใช้ช้อนส้อมค่อยๆเลาะเนื้อปลาออกมาไอร้อนที่หอมกรุ่นลอยขึ้นมาปะทะจมูกถึงแม้จะเป็นปลาแต่กลับไม่มีกลิ่นคาวเลยแม้แต่น้อย แค่เห็นก็รู้แล้วว่าต้องอร่อยแน่ๆโซเฟียลองตักเนื้อปลาเข้าปากดูบ้างรสหวานของเนื้อปลาสดๆความเค็มอ่อนๆและกลิ่นหอมของมะนาวกับกระเทียมทำให้เธอตกตะลึงอีกครั้ง มันอร่อยจนแทบจะละลายในปาก เดวิดที่เกลียดอาหารเอเชียก็กินปลากระพงนึ่งมะนาวอย่างอร่อยอร่อยคุณพลอยบอกว่าการนึ่งเป็นวิธีการปรุงอาหารที่สำคัญมากของไทยเพราะมันช่วยรักษารสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบไว้ได้ดีที่สุด เช่นเดียวกับน้ำพริกกะปิเมื่อสักครู่อาหารไทยใช้การหมักดองหรือการปรุงแบบง่ายๆเพื่อดึงรสชาติที่ดีที่สุดของวัตถุดิบออกมา สิ่งนี้ทำให้บล็อกเกอร์อาหารอย่างโซเฟียถึงกับต้องเปิดโลกทัศน์ใหม่หลังจากนั้นพวกเขาก็ลืมเวลาไปเลย เพลิดเพลินกับอาหารไทยอย่างเต็มที่อาหารไทยมีรสชาติที่สมดุลและเน้นรสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบถึงแม้จะเป็นวัตถุดิบที่สดใหม่แต่ถ้าปรุงรสจัดเกินไปรสของเครื่องปรุงก็จะกลบความอร่อยดั้งเดิมไปหมดอาหารไทยยังคงรักษารสชาตินั้นไว้ได้ถึงแม้จะดูรสอ่อนแต่กลับเข้ากันได้ดีกับข้าวสวยอย่างไม่น่าเชื่อเมนูที่เรียกว่าขาหมูพะโล้ก็อร่อยไม่แพ้กันแค่ใส่เข้าปากกลิ่นหอมของเครื่องเทศก็กระจายไปทั่วโพรงจมูกยิ่งเคี้ยวยิ่งมีรสชาติ โซเฟียได้สัมผัสถึงความลึกล้ำของอาหารไทยแล้วเดวิดที่ไม่เคยสนใจอาหารเอเชียเลยก็ยังเอ่ยปากชมขาหมูพะโล้ไม่หยุดถึงแม้น้ำพริกกะปิจะไม่ถูกปากเขาเท่าไหร่แต่ท่าทางที่เขากินขาหมูพะโล้อย่างอร่อยอร่อยนั้นดูไม่เหมือนคนที่เพิ่งเคยกินครั้งแรกเลยเดวิดเป็นคนตรงไปตรงมาไม่พูดโกหกโซเฟียจึงมั่นใจว่านั่นไม่ใช่คำชมตามมารยาทแน่ๆหลังจากที่กินของข้าวเสร็จก็ถึงเวลาของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์รสเลิศ เหล้าแสงโสมที่พวกเขาได้ลองดื่มนั้นมีรสชาติที่เข้มข้นแต่ก็บริสุทธิ์เหมาะที่จะเป็นเครื่องดื่มปิดท้ายมื้ออาหารอย่างยิ่ง จุดประสงค์ในการมาเที่ยวต่างประเทศของแต่ละคนนั้นแตกต่างกันไปแต่สำหรับหลายๆคนความสุขที่สุดก็คือการได้กินของอร่อยนี่แหละครับมีชีวิตอยู่เพื่อกินคำพูดนี้ไม่เกินจริงเลยแม้แต่น้อยตลอดเวลาที่ผ่านมาโซเฟียยึดติดอยู่กับความคิดที่ว่าความเผ็ดคือหัวใจของความอร่อยและมีอคติว่าอาหารที่ไม่เผ็ดไม่มีทางอร่อยได้แต่หลังจากที่ได้มาเจออาหารไทย ความคิดนั้นก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงที่น่าประหลาดใจยิ่งกว่าคือเดวิดที่เกลียดอาหารเอเชียกลับหลงใหลในอาหารไทยเข้าอย่างจัง โซเฟียสารภาพกับคุณพลอยว่าเธอได้กลายเป็นแฟนตัวยงของอาหารไทยไปเสียแล้วคุณพลอยบอกว่าอาหารไทยนั้นมีหลากหลายมากรับรองว่าจะต้องเจอเมนูที่ถูกใจแน่นอนถึงแม้จะเป็นเมนูเดียวกันแต่ในแต่ละภูมิภาคก็มีวิธีการทำที่แตกต่างกันออกไปการได้ลองชิมเปรียบเทียบกันก็เป็นเรื่องที่น่าสนุกประเทศไทยที่ล้อมรอบด้วยทะเลมีอาหารทะเลที่สดใหม่จนสามารถกินดินดิบได้เลยเมื่อได้ฟังดังนั้นโซเฟียก็ยิ่งอยากจะออกไปสำรวจโลกของอาหารไทยให้ลึกซึ้งยิ่งขึ้นสำหรับคนที่รักการกินอย่างเธอแล้วนี่อาจจะกลายเป็นงานอดิเรกที่ดีที่สุดในชีวิต ต่อก็ได้นอกจากอาหารไทยแล้ว เธอยังได้สัมผัสถึงเสน่ห์ของคนไทยอีกด้วย คนไทยทุกคนล้วนเป็นมิตรและมีมารยาทดีพวกเขาใส่ใจความรู้สึกของคนอื่นและพยายามหลีกเลี่ยงการทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจ และนี่คือสิ่งที่เธอเพิ่งมารู้ทีหลัง เหตุผลที่คนไทยมีอัธยาศัยดีก็เพื่อให้การสื่อสารระหว่างกันเป็นไปอย่างราบรื่นว่ากันว่าความประทับใจแรกนั้นสำคัญมากการสร้างความประทับใจที่ดีจะส่งผลต่อความสัมพันธ์ในระยะยาวได้อย่างเช่นพนักงานในร้านอาหารที่ต้อนรับลูกค้าอย่างอบอุ่นเมื่อลูกค้ามีความสุขก็มีแนวโน้มที่จะกลับมาอีกในทางกลับกันถ้าครั้งแรกเจอบริการแย่ๆก็คงไม่มีใครอยากกลับไปอีกพูดง่ายๆก็คือ แค่เพียงประทับใจในอาหารและผู้คนก็จะทำให้รักสถานที่นั้นไปโดยปริยาย เดวิดเองก็พูดว่าทริปประเทศไทยครั้งนี้ทำให้ผมลบอคติที่มีต่อประเทศไทยไปหมดเลยก่อนมาผมนึกว่าคนไทยจะเย็นชาเหมือนที่สื่อตะวันตกบอกซะอีกแต่ความจริงกลับตรงกันข้ามเลยตอนนี้พวกเขาเข้าใจแล้วว่า ทำไมนักท่องเที่ยวชาวตะวันตกหลายคนถึงมีอคติต่อประเทศไทย มันเป็นเพราะพวกเขาถูกปลูกฝังด้วยข้อมูลที่บิดเบือนมาตั้งแต่เด็กพวกเขาจะมีอคติต่อประเทศไทยอย่างฝังรากลึก ภาพลักษณ์ในแง่ลบนี้มันหยั่งรากลึกเกินไปแล้วไม่ว่าจะเด็กหรือผู้ใหญ่พวกเขาก็มักจะพูดถึงประเทศไทยในแง่ลบเสมอพูดอีกอย่างก็คือ พวกเขากำลังเผยแพร่ข้อมูลเท็จด้วยเหตุผลทางการเมืองที่บิดเบี้ยวบางที ในใจลึกๆพวกเขาอาจจะรู้ว่าประเทศไทยมีดีกว่าในหลายๆด้านก็เป็นได้ด้วยเหตุนี้เองพวกเขาจึงแสดงความเป็นศัตรูออกมาอย่างรุนแรงหลังจากทริปประเทศไทยครั้งนั้นโซเฟียและเดวิดก็เริ่มมาเที่ยวประเทศไทยทุกปีทั้งคู่บอกว่าคนไทยไม่มีอคติต่อชาวต่างชาติเลยนี่แหละคือเหตุผลที่ทำให้ที่นี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ดีที่สุด บล็อกอาหารของโซเฟียเริ่มเผยแพร่เสน่ห์ของอาหารไทยไปทั่วโลกบล็อกของเธอได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามจากผู้อ่านอาหารไทยนี่มันลึกล้ำจริงๆฉันอยากไปเที่ยวประเทศไทยบ้างจัง ที่สื่อตะวันตกพูดมามันโกหกทั้งนั้นเลยสินะคอมเมนต์แบบนี้หลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายโซเฟียรู้สึกขอบคุณคุณพลอยจากใจจริง ถ้าไม่ได้เจอคุณพลอยในวันนั้นเธออาจจะไม่มีวันได้รู้จักความงดงามของประเทศไทยไปตลอดชีวิต เกือบจะพลาดวัฒนธรรมและอาหารที่ยอดเยี่ยมไปเพียงเพราะอคติ เดวิดก็รู้สึกเช่นเดียวกันต้องขอบคุณคุณพลอยจริงๆที่ทำให้ผมลบอคติต่อเอเชียไปได้ประเทศไทยเป็นสถานที่ที่วิเศษมากเขาพูดพร้อมกับรอยยิ้มและโซเฟียก็ได้ตระหนักอีกครั้งว่า คนเราถ้าไม่ได้สัมผัสด้วยตัวเองก็ไม่มีทางรู้ความจริงได้อย่าเชื่อคำพูดของคนอื่นทั้งหมด การได้เห็นด้วยตาและลิ้มลองด้วยลิ้นของตัวเองนั้นสำคัญที่สุดปัจจุบันนี้สำหรับพวกเขาทั้งสองคน การมาเที่ยวประเทศไทยได้กลายเป็นความสุขที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตมิตรภาพระหว่างพวกเขากับคุณพลอยยังคงดำเนินต่อไปทุกครั้งที่มาประเทศไทยพวกเขาก็ตั้งตารอที่จะได้เจอกันอีกครั้งโซเฟียยังคงรักอาหารจีนแต่ตอนนี้อาหารไทยได้เข้ามาอยู่ในใจของเธอมากกว่าแล้ว เธอเข้าใจแล้วว่าความเผ็ดไม่ใช่เสน่ห์เพียงอย่างเดียวของอาหาร การปรุงอาหารที่ดึงรสชาติดั้งเดิมของวัตถุดิบออกมาก็สามารถสร้างความประทับใจที่ลึกซึ้งได้เช่นกันและนี่แหละครับ คือเรื่องราวของโซเฟียและเดวิดหลังจากที่พวกเขาได้ทิ้งอคติและเข้าใจความจริงโลกของพวกเขาก็